ค่ะมาในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ฟังบีบีก็ยังคงมีเรื่องราวความรู้นะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของถั่วลันเตาช่วยลดคอเลสเตอรอลนั่นเอง ถ้าพูดถึงถั่วที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อย ใครๆก็ต้องนึกถึงถั่วลันเตานั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อนำมาปรุงด้วยความร้อนจะให้รสหวานอ่อนๆในแบบฉบับของผักค่ะ และก็ประโยชน์ของถั่วลันเตาก็มีมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าในถั่วลันเตาอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันเซลล์นะคะ โดยในถั่วลันเตายังมีวิตามิน บี หนึ่ง สูงมากเลยทีเดียวนะ ซึ่งวิตามินชนิดนี้นะคะจำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาท แล้วก็จะช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าค่ะ และนอกจากสารอาหารต่างๆแล้วนะคะ ถั่วลันเตายังอุดมด้วยเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำค่ะ ที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลและก็คอเลสเตอรอลในเลือด และปรับสมดุลในระบบทางเดินอาหารนั่นเอง โอ้โห คุณสมบัติของเขาเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ และ menu ที่จะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทานเมื่อไหร่ก็ติดใจ นั่นก็คือ menu ถั่วลันเตาผัดกุ้งค่ะ โดยนำถั่วลันเตาไปต้มในน้ำเดือดที่โรยด้วยเกลือเล็กน้อย พอเขียวเข้มขึ้นนะคะ ก็นำมาแช่ในน้ำเย็นจัดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอร้อนได้ที่ก็ใส่กระเทียมเจียวจนหอมเลยนะคะ ใส่กุ้ง แล้วก็จากนั้นค่ะปรุงรสด้วยน้ำจิ้มสุกี้ซันซอสสูตรพริกกะเหรี่ยง ที่รสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าดกลมกล่อม เผ็ดพริกหอมกระเทียมค่ะทำจากพริกกะเหรี่ยงแท้ๆเลยนะ แถมไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ คลุกเคล้าจนเข้ากัน เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้อีกหนึ่ง menu อร่อยแถมมีประโยชน์แล้วล่ะค่ะ และอย่าลืมเลยนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ซันซอสสูตรพริกกะเหรี่ยง แค่มีติดตู้เย็นไว้ก็อร่อยง่ายหลากหลาย menu แล้วล่ะค่ะสำหรับในช่วงนี้สนับสนุนข้อมูลดีๆโดย น้ำจิ้มสุกี้ซันซอสอร่อยที่บ้านได้ทุกวัน คุณผู้ฟังสามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ซันซอสซันซอสอร่อยที่บ้านได้ทุกวัน